สวัสดีค่ะ ช่องยายวัน พัทยาชาแนลนะคะ มีอะไรมาให้ชมค่ะ นักร้องหมอลำอีกคนหนึ่งนะคะ ที่ให้เราจับตามอง อันนั้นก็คือพระพี่เลี้ยงนะคะ อัฟธนากรนะคะ เป็นได้ทุกอย่างนะคะ เป็นทั้งพี่เลี้ยง เป็นทั้งเพื่อนนะคะ ทุกอย่างนะคะ เป็นให้ต้าวหยองนะคะ เป็นมาทุกอย่างไม่ว่าจะอยู่วงไหนนะคะ เป็นแม้กระทั่งคอนวอยนะคะ เก็บของหิ้วของนะคะ ยังไงก็อยากฝากน้องๆอีกคนหนึ่งนะคะ เต้าอัพหรือพระพี่เลี้ยงอัฟธนากรนะคะ ก็คงไม่ไปไหนแล้วนะคะ คงจะอยู่กับต้าวหยองอยู่กับระเบียบวาทะศิลป์นะคะ ยังไงก็ขอฝากให้ทุกคนเป็นกำลังแรงใจให้กับพระพี่เลี้ยงอัฟธนากรด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
บอกว่าแม่นา ห่วงแค่ไหนรักแค่ไหนก็ต้องไม่มาคนละใจกับกันก็ได้แค่เขาตัวอย่างบอกโลกกระจกทุกทางถึงหาก็ได้ ความหมาย มีเป็นที่ไปผู้ไปใช้ว่าเดือดเป็นเลือดนาเรื่องผู้เจ้ามันเป็นเกินหมดหัวเอาโลดต่อมันทางทำใจตามสบายเอาเลยเดินนั่งบอกความทางเจ้าน้องกับเขาผู้คนกันหายสบายสบายคนของเขาแต่ยาในยามเพียงตัวคำที่คุณแล้ว กา วาสนาจงตายมาแค่นี้เจ็บแล้วเต็มที่ได้สับเอ็ดที่หัวใจ สุดท้ายคนไทยก็เป็นฝ่ายไปแต่เขาทุกครั้งแล้วไอ้เสียดาย วันแก่นเนื้อ บอกได้บอกเห็นนี่พอนี้มันเบื่อแต่กับคุณมารู้ก็ทำไมให้กูนางสู่แม่นบ่มีถ้าที่นี้ได้ก็รักได้ คนนอกทางหลายเป็นเขา แล้ว ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจจากพี่ส้มด้วยนะครับ รางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีมากๆนะครับขอบคุณหลายๆครับ
จะลืม รู้นั้นยิ่งจำใจ บอกใจอย่าเผลอเด้อใจอย่าไปหา เขาก็เข้ามา ให้เห็นแค่กันบ้างไหม บอกให้ท้อ ผมเองไม่ได้เลยจ้า รู้ว่าหลายชายชอบเขาเรายังไม่ลืม
เขาว่าเก่งงอในใจเอ่ยก็จำ
อืม
น้ำก็เมาบ้าง จากเป็นอย่างจังไม่รู้มัวเมาทางเขาหลายหลน จึงหลายโคนมาคอยมาอ่อนเป็นไม้มาซ้อนมาใจเชื่อมห่วงไฟเดินห่วงบังที่ลืมผู้ใดแต่ใจเอ่ยแห่งจำ หัวใจตัวเองทุกวัน
อืม
ผู้หญิงคนนั้นเขามีความดีส่วนไหน ที่ มาพอ สมแล้วเขาให้ น้ำตาล้างหน้าทุกวัน พูดจะปากว่าแสนเบื่อ ใจเราเหลือเชื่อเขากลัวก็น่าเยอะ แทนที่จะโกรธเกลียดเขาที่อยากพบพา ใจยังต้องการทุกวันยังเป็นทาสเขา ว่าเมาหลงสาวคนนั้น ว่าเมาหลงสาวคนนั้นจากใจลายข้างลายเทือผู้มือว่าเขาเจ้าโซ่ สาววายยังฝันไปเขาได้บ่น้อง ฝันไปเขาได้บ่น้อง ใจที่ตกเทือจากนกแก้วบ่เห็นน้องแมวที่มีใด ที่มีใด